สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ผักมาเป็นสวนนะคะหมักพริกก็มาโอ้เยอะแยะเลยพี่น้องมามาจ้ามากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีพี่น้องัปองปายสุขุสุขคนจ้า
บ
มาพ้อกะทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องจ้ากินก๋วยเตี๋ยวที่เฮ็ดมื้อนั่นล่ะพี่น้องไอ้น้ำซุปมันเหลือก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้ก็เลยมาต้มกินเอง แต่ว่ามื้อนี้มีตั้งแต่ลูกชิ้นเด้อพี่น้องจ้าเนื้อบ่มีก็เลยใส่แบบโพดโพเลยล่ะเฮ็ดเองกินเองอะจัดแบบใดก็จัดเลยจ้ะเส้นเล็กของทิพย์นี่เส้นมาม่าเด้อจ้ะพี่น้อง
เล่นเซ็ก
โอ้ยเส้นเล็ก
บ่
อืม
มามาพี่น้อง
อืมเนี่ยอันนี้เอาผักให้อาชิกับอาวันนะคะบ่ได้เล่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ไม่ว่าเล่นบ่
เพิ่นว่าเวลากินข้าวอย่าเล่นกับหมาซ่านบ่ได้เล่นเด้อจ้ะอืมกะปิ
ก็มีเว้าหยอกเว้าเล่น <laughs> แหน่จักหน่อย
คือมือบ่ได้ไปจับเล่นเล่นนะ <laughs> เบิ่งมันสิตกนี่อยู่หั่นน่ะ
หนูนี่ไงของหนูนี่ อืม
อืมแซ่บคือเก่า
อืมหอม
อืม
อืมแซ่บพี่น้อง
อร่อยเนาะ
อร่อย
ชอบมาก
บ่ได้ปรุงหลายเทื่อ
อืมไม่ได้ปรุง
เทิงมันก็เฮ็ดใส่ปากเจ้าของเนาะพี่น้อง
อืมให้กินเองอืมอันขยะค่ะ
โอ้ย ดีดงเลยพี่น้อง
อืม
ถึงหน้าอันสวยๆของผมล่ะ
อืม อืมเพื่อนสาว
อืม
โอ้ยขี้เดียดเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแล้วเราแบ่งแยกหน้าที่กันเด้อเฮาเด้อ
อืม ผู้หนึ่งไปทางหน้าผู้หนึ่งไปทางหลัง
อืมอืมวางหั่นเดือนหนางสองตัวเบ่เดือนหนางสองสิฮอดเส้นใส่นำกันบ่ <laughs> ซึ่งนึงไปส่งปลาแดกพี่น้อง
ผู้หนึ่งไปเฮ็ดเรือน
มาก็สิไปเฮ็ดเฮือนเป่าเล่งก่อนจ้ะ ที่ก็สิไปส่งปลาแดกให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่อุดรจ้ะพี่น้องไปรัดพ่อเพิ่น
เอ้า บ่มีช่างบ่คือได้เฮ็ดเอง โอ้ อั่น เฮ็ดเรือนนั่น หม้องใดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดได้เองก็เฮ็ดครับเพราะว่าประหยัดต้นทุนไปนำ
อืม
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงนำ
บ่มีเงินแล้วจ้ะ
ไปจ้างซุคนซุแนว แนวเจ้าของเฮ็ดเป็นอยู่ พอเฮ็ดได้ครับ บ่แม่นเฮ็ดเป็น ก็สิไปจ้างให้มันหยัง ให้มันเสียเวลา ให้มันเสียเงิน เฮ็ดเองลงแรงแหน่จักหน่อยนั่นตั่ว จั่งเอิ้นว่าเรือนเรา
อืม
มันสิเอิ้นว่าเรือนช่างเดะ <laughs>
อืมครับ เส้นเล็กก็ใส่พี่น้องเส้นมาม่าก็ใส่มื้อนี้คืออยากกินแบบ คักๆมื้อนั้นกินตอนมื้อ กินผัดกะเพราแหม มันก็ยังอิ่มอยู่เนาะ อืม
ง่วง
มันพริกเขาดังบ่
บ่ ขออนุญาตจามนะครับ อืม ชิมก็ได้อยู่เดะ
อืม จับอยู่
เฮ็ดน้ำจิ้มมาจ้ำ น้ำซุปเหลืองทองอร่าม
ขี้เกียจคนกินยั่วเด้ เป่ายั่วยั่ว
อืม
อืมครับ วาง กินข้างบนเหรอ
อืม มันคือนานเซาร้อนแท้วะ
หม้อเดือดปุ๊บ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 
อืม มาพี่น้อง ชน อืม อาบน้ำแล้วแล้วก็คือเก่า
ไม่แตก
อืม
อืมแต่มื้อนี้อากาศร้อนเด้อจ้ะ
อืม
แดดออก
คันว่าสิเฮ็ดเวียกจั่งใดจั่งแดดออก งึด <coughs> แต่ว่าทางอำนาจ ทางอำนาจน่ะตกแรง บัดนี้ กุสินารายณ์พยากรณ์เพิ่นบอกว่าฟ้าร้อง ฟ้าเริ่มร้องแล้ว
อืมเปลี่ยนกันตก
อืม สองมื้อว่างหั้นก็บรรยากาศดีอยู่ ตื่นเช้ามา พอตกแลงมาก็มีแดด ดีดี เหมาะกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืมร้อน
ทั้งร้อนทั้งแซ่บ อืม <coughs>
นั่นล่ะ
แซ่บ
อืม
ปรุงไปจั่งใดก็แซ่บ เบิดละเว้ย
อืมน้องมันบอกว่าขอสูตรแม่สิไปเฮ็ดกินน่ะ
สูตรบ่ทันได้จื่ออยู่ครับ อันนี้สมมั่วสมซั่วอยู่
เจ๊ผมไม่ให้อยู่ตรงนี้ไง
ตอนนี้กำลังวิจัยครับ สมมั่วสมซั่วอยู่ คิดว่าอย่างเดียว <laughs> อุ๊ย
อืม
เออ ตั้งอยากย่างมาเว้านำมาขอซื่อซื่อพี่น้อง
อยากกวน
อืม มันสิถูกบักฟ้าเดะบัดนี้ เอาอยู่บ่ อู้ เจ้าใส่เส้นให้ข้อยบักหลายเลยแม่นบ่
อืม
มันไข่ติ
อืม กินไปเรื่อยๆแบบ หอม
อืม โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน
กินข้างนอกนี่คือสิอืม
คอแห้งแล้ว อืม เอากากหมูพี่น้อง บ่มีเนื้อก็เอากะกากมากิน
อืม
อืม เนื้อมันอ้วน
อืม นี่เต็มเลย
ถ้วยจักบาทนี่ ถ้วยฟรี ก๋วยเตี๋ยวร้อยหนึ่ง โอ้ คันเฮ็ดกินคือเรากินเองนี่ก็สิได้ถ้วยละร้อยอีหลีแหละ
ไงค่ะ อัดแน่นด้วยเครื่อง อืม
อืม แซ่บอีหลี
ชิ
อืม อืม มีอิ่มซิมเลยพี่น้อง
แซ่บ
ครับ
แซ่บอีหลี
เครื่องบ่ครบแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็เบิ่งบ่วังเวง เพราะว่ามันแน่นแนวอื่น
แน่นลูกชิ้น
หือ
แน่นลูกชิ้น
อืมอืม
แน่นท้อง
ยังท้อง
<laughs>
มันก็ขาดแต่เนื้อ เนื้อหมูเนื้องัวจั่งซี้ครับ กับนี่ล่ะขาดแค่สองอย่างที่ว่าบ่ครบองค์ประกอบมื้อนี้โอเค
อร่อย
เดี๋ยวไปจวดต่อ ยังขี้เงียอยู่พี่น้องลาพี่น้องซะก่อนมันสิโดนแล้ว เอาสมมาพาควร เดี๋ยวๆคำนี้ก่อน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนเอา
อืม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้ะ
สำหรับการติดตาม อย่าลืมคือเก่าล่ะครับ
ก็ใส่ก็แล่
คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
โอเค
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ทิพย์กันมาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย